ก็ จากเมื่อวานที่มีการไลฟ์สดไปนะครับ เรื่องของพี่ชายของผมอาจารย์เดชานะครับ วันนี้ก็ทราบว่า พี่เลี้ยงจุ๋มนะครับหรือครูจุ๋มนะ ได้ออกมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่า ถูกบังคับให้มีการแจ้งความแล้วก็ถูกลอยแพนะครับ ผมก็ฝากไปถึงพี่เลี้ยงจุ๋มหรือครูจุ๋มนะครับว่า ถ้าหากมีความจริงใจนะครับ ที่จะ มาถอนแจ้งความ แล้วถ้าไม่มีเพื่อนนะครับ ผมรับอาสา นะครับ ที่จะพาพี่เลี้ยงจุ๋มหรือครูจุ๋ม พร้อมพานดอกไม้ธูปเทียนนะครับ มาขอขมาผู้ปกครอง นะแล้วก็ถอนแจ้งความ ซึ่งผมก็ได้แจ้งทางผู้กำกับชัยพฤกษ์เพื่อนผมไปว่า ผมยินดีเป็นคนกลาง ที่จะให้ครูจุ๋มนะครับมาขอขมาผู้ปกครอง นะครับแล้วก็ถอนแจ้งความ ที่สภ.ชัยพฤกษ์นะครับหลังจากที่ถูก พี่ชายผมลอยแพกับโรงเรียนลอยแพนะครับ ดังนั้น ผมยินดีเป็นคนกลาง นะครับถ้าหากไม่มีเพื่อน ก็ยินดีไปเป็นเพื่อนแล้วก็ จะเอาดอกไม้ธูปเทียนพร้อมพวงมาลัยนะครับ ไปขอขมาผู้ปกครองแล้วก็ไปถอนแจ้งความ นะครับในส่วนอย่างอื่นก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมไปนะครับเป็นเรื่องของโรงเรียนไปครับแต่สำหรับ พี่เลี้ยงจุ๋มหรือครูจุ๋มถ้าไม่มีเพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนลอยแพแล้วนะครับ ก็มาบอก นะครับประสานผมมาได้ตลอดเวลานะครับผู้กำกับสภ.ชัยพฤกษ์เขามีเบอร์ผมอยู่แล้วนะครับยินดีไปเป็นเพื่อนนะครับแล้วก็ พร้อมประสานผู้ปกครองนะครับได้บอกผู้กำกับไปแล้วว่าพร้อมประสานผู้ปกครอง นะครับให้มานะครับเอาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ นะครับพวงมาลัยมาขอขมาแล้วก็ที่สำคัญคือ มาถอนแจ้งความตามที่ผมแนะนำดีกว่านะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกได้เลยว่า ผมเป็นทนาย ผมจะแนะนำ ให้จบนะครับด้วยดี แต่ถ้าเป็นทนายฟาร์ม บอกได้เลยว่า สู้ได้ นะครับดังนั้นทนายอย่างผมก็แนะนำ นะครับให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีนะครับแล้วก็เป็นที่พอใจ ของทุกฝ่ายนะครับ ใครบอกว่าไม่กลัวรถทัวร์ลง ผมไม่เชื่อในประเทศไทยนะครับพี่ชายผมวันนี้ต้องออกมาขอโทษพี่น้องประชาชนคนในประเทศเพราะรู้สำนึกแล้วว่า รถทัวร์ทุกสายไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางทั่วประเทศ มุ่งสู่บ้านอาจารย์เดชานะดังนั้นอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า35 ปีก็ไม่มีความหมายนะครับพี่ชายผม นะถ้าเป็นไปได้นะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ถอนตัวดีกว่านะแล้วก็ปรับปรุงใหม่ปรับปรุงตัวใหม่ นะกลับมาเป็นเดชาคนเดิมดีกว่านะครับอย่า ปิ้นไปปิ้นมานะประชาชนเขามองออกประชาชนเขามองเห็นนะครับเราเป็นทนายคลายทุกข์เราก็ต้องเป็นทนายคลายทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เป็นทนายเพิ่มทุกข์หรือ เป็นทนายความที่เห็นแก่เงินแล้วบอกว่าไม่แคร์สังคม นะไม่สนใจโลกนะไปเลี้ยงฉลองปาร์ตี้ แต่เพื่อนที่หากินเพื่อนกินอย่างเงี้ยโทรหามาไหนก็ได้ผมบอกให้เลย นะจะไปเลี้ยงพรุ่งนี้มาเลยเนี่ยอย่างผมเนี่ยพูดตรงวันๆอ่ะ มีคนอยากจะเลี้ยงผมเนี่ยนะเยอะแยะ ผมไม่ใช่แบบนั้น นะครับเพราะผมกลางคืนผมไม่ออกไปข้างนอก ผมไม่เที่ยวข้างนอกนะครับผมบอกได้เลย ดังนั้นเนี่ย ด้วยความรักและเคารพกันนะ ไม่ได้ทะเลาะกัน แต่อยากให้คิดให้ดีๆต่อไปอย่าให้มีอีกประวัติศาสตร์คงไม่ซ้ำรอยนะครับเอาบทเรียนที่ผ่านมามาแก้ไขปรับปรุงผมเชื่อพี่น้องประชาชนแฟนเพจทุกคนนะครับทั้งของผมทั้งของอาจารย์เดชานะก็ให้อภัยได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าไปมองว่าคนนั้นเป็นคู่ต่อสู้อย่าไปมองว่าคนนั้นเป็นศัตรูอย่าไปมองว่าคนนั้นนะเขาเกลียดผมอย่าไปมองว่าคนนั้น นะเขาหวังตรงข้ามผมไม่ใช่ สมัยผมโดนครูจอมทรัพย์เนี่ยผมโดน2 ล้านคอมเมนต์ด่าผมอย่างเดียวผมโพสต์ปุ๊บโดนด่าผมต้องลบโพสต์อ่ะนะเพราะว่าโอ้โหไม่ไหว ยิ่งกว่า ทอร์นาโดอีกนะคอมเมนต์ยิ่งกว่าทอร์นาโด นะแล้วก็ผ่านวิกฤตมาได้เพราะว่าความจริงก็คือความจริง ดังนั้น ฝากนะครับ นะถึงพี่ชายผมว่า นะ ระมัดระวังการพูดสิ่งที่พูดท้าทายไม่ว่าจะเป็นช่อง3ช่อง7หรือไลฟ์สดก็ตามนะครับ มันไม่มีใครรับได้หรอกครับนะ ผมบอกเลยว่าถ้าพี่ชายผมยังเป็นแบบนี้อยู่ ผมเลิกคบผมไม่คบ นะผมเอาความถูกต้อง มากกว่ามีเพื่อนแบบนี้เราพูดตรงๆให้ผมเลือกระหว่างความถูกต้องกับเพื่อนแบบนี้ผมเลือกความถูกต้องผมไม่เลือกเพื่อนผมแบบนี้เพื่อนแบบนี้ผมหาที่ไหนก็ได้แต่ว่าความถูกต้องมันต้องมาก่อนความถูกใจนะครับดังนั้นที่อยากจะฝากพี่ชายผมนะครับ วันนี้นะผมเชื่อว่าสังคมให้อภัยนะ เชื่อผมเถอะ ทุกคนไม่มีใครเกลียดชังอาจารย์หรอกนะและอย่าไปมอง ทุกคนเป็นศัตรูนะครับ เรามองในฐานะที่เราเป็นคนที่ อยู่ได้อีกไม่กี่ปีก็ตายแล้วตรงๆอาจารย์เดชาก็เกือบ60อยู่เนาะ เต็มที่ก็อีกไม่เกิน10ปี70ก็ตายแล้วนะผมอย่างมากไม่เกินอีก5ปี10ปีก็ตายแล้ว เราอยู่เพื่อให้สังคมดีขึ้นช่วยกันทำให้บ้านเมืองดีขึ้นช่วยกันทำให้เป็นจุดยืนให้กับสังคมว่าความถูกต้อง ต้องมาก่อนคนทำผิดนะครับต้องรู้จักขอโทษนะครับต้องรู้จักคำว่า การเยียวยารู้จักการรับโทษ ทุกประเด็นนะ ถ้าเราไม่ผิด เรามั่นใจว่าเราไม่ผิด เราไปสู้นะครับในกระบวนการยุติธรรมที่ศาล แต่ วันนี้ เห็นอยู่แล้วมีคลิปเห็นอยู่แล้ว ว่าเขาทำผิด เราเป็นทนายความเราอย่าแนะนำให้เขาสู้ เราต้องแนะนำให้เขา นะครับขอโทษขอขมา พี่น้องครับ ขณะนี้นะครับมีกลุ่มมิจฉาชีพ ทำการหลอกลวงพี่น้องประชาชนเดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะมีการเปิดโปงนะครับขบวนการ แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กองสลากหรือเป็นผอ.กองสลาก นะครับ สามารถล็อกเลขได้นะครับซึ่งเรามีหลักฐานเป็นเลขบัญชีหลักฐานภาพถ่ายของขบวนการเหล่านี้นะครับแล้วก็มีเหยื่อหลงเชื่อนะครับทำการโอนเงินให้กับขบวนการเหล่านี้ในแต่ละงวด มากกว่า จำนวนหลักล้านบาทนะครับซึ่งอันนี้คือความโลภของพี่น้องประชาชนคนไทยบางคนนะครับที่หลงเชื่อว่า กระบวนการเหล่านี้สามารถล็อกเลขจากกองสลากได้นะครับ โดยจะมีการอ้างว่าเป็น เลขประมูลมาจากกองสลากนะครับโดยเก็บค่า นะครับ เข้ามาดูเลขคนละ 1,000 บาท มีประชาชนหลงเชื่อในแต่ละงวดนะครับ มากกว่า 1,000 คน นะครับคนละ 1,000 บาทพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ เราได้รับ การเก็บข้อมูลแล้วก็ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนที่ถูกต้มตุ๋นจากขบวนการเหล่านี้ซึ่ง ผมก็จะนำไปมอบให้กับ นะครับหน่วยงานของรัฐในการดำเนินการจับกุมปราบปรามขบวนการมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับที่มีการแอบอ้าง นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของกองสลากทำการล็อกเลขรางวัลที่1และก็รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับได้ซึ่งที่ผ่านมานะครับได้ให้เลข นะครับ ผิดหมดมาตลอดเวลาแต่พอเวลาที่ไปโฆษณาจะเป็นเลขที่อ้างว่าออกให้เลข893กับเลข59แต่ ของจริง ที่มีการส่งให้กับคนที่เข้ามาดู เลขท้ายเป็นเลข63นะครับเลขกระบวนกันเป็นเลข853นะคนละเลขกันทั้งสิ้นนะครับ พี่น้องสิ่งนี้อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับว่า มันไม่มีหรอกครับ ที่ ล็อกเลขได้แล้วมาขายโฆษณาเพียงแค่ 1,000 บาท ถ้าหากว่า รู้ว่ามีเลขล็อกได้ ทำไมไม่ไปแทงเอง ทำไมมาเก็บค่าสมาชิก เข้าดู 1,000 บาทผมก็ไม่เข้าใจสมัยนี้นะคนสมัยนี้ เกิดความโลภได้ไง 1,000 บาท เข้าไปดู แล้วก็เป็นเลขเอาไปซื้อ บางคนทุ่มเท ซื้อละ3ตัวบน ตัวเป็นหมื่นหมื่นบาทซื้อ2ตัวล่างตัวเป็น 2-3 หมื่นบาท ถูกหลอก1,000ไม่พอยังไปเสียโง่ค่าโง่อีกไปซื้อผิดอีก หมดไป 4-5 หมื่นบางคนทุ่มนะครับหมดหน้าตักไปบอกญาติบอกพี่บอกแม่บอกพี่น้องบอกเพื่อนชิบหายไว้ป่วงกันหมดเพราะอะไรเพราะว่า กลายเป็นเลข กองขยะไม่ใช่เลขกองสลากนะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ พรุ่งนี้เช้าผมจะลงให้ดูว่า จะมีเลขที่มีการแอบอ้างกองสลากซึ่งก็ฝากถึงผู้อำนวยการกองสลากนะครับว่ากระบวนการเหล่านี้เรามีเลขบัญชีของกระบวนการเหล่านี้มีชื่อมีนามสกุลมีหน้าตาของกระบวนการเหล่านี้ที่มีการหลอกลวงพี่น้องประชาชนที่เป็นรายกลุ่มนะครับของคนที่ถูกหลอกลวง นะครับซึ่ง มิจฉาชีพเหล่านี้นะครับทำการหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ เราต้องนำมาเปิดโปงนะครับเขาเรียกว่า เสือก เพราะช่วยเหลือคนนะผมยอมถูกด่านะครับว่าเสือกเรื่องของชาวบ้านแต่การเสือกของผมเนี่ยถ้าเป็นประโยชน์สาธารณะเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนก็จะมาเสือกให้พี่น้องประชาชนเห็นว่า กระบวนการเหล่านี้มีหน้าตาอะไรมีชื่อนามสกุลอะไรให้เห็นกันแบบจะๆไปเลยนะครับไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะมาฟ้องหมิ่นประมาทเพราะผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนต้องรู้จักไอ้หน้าตาคนหลอกลวงไอ้คนนี้หน้าตาอย่างนี้นะเลขบัญชีคนนี้นะ มันให้ลักษณะแบบนี้เป็นเว็บอย่างนี้นะจะได้ไม่ต้องถูกหลอกลวงอีกต่อไปนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ออนไลน์นะครับ เป็นเรื่องที่อันตรายต่อพี่น้องประชาชน นะครับ